ผมเชื่อว่าหลายคนมันเคยกิน อันนี้มาอีหยังครับ มังคุดป่าโอ้นี่ อู้แต่ว่าเนื้อมันเหมือนมังคุดบ้านนะ ไอ้กินได้เลยมั้ย เรื่องบานดูแสง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น กินคล้ายๆมังคุดบ้านนะเนื้อก็เหมือนกันนะ แต่มันจะออกเปรี้ยวๆหอม
แหมมันจะหอมฉุย
ๆนี่เม็ดมัน
ว้าว
คนละต้นมาเนี่ย อุ้ยแต่เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย อันนี้อีกต้นหนึ่ง ดูเนื้อ ผมเชื่อว่าหลายคนมันเคยกิน ทุกคนดูคลิปนี้อยู่เคยกินไหมครับมังคุดป่า
ว้าว
ตัวนี้หวานกว่าเมื่อกี้ เพราะว่าอะไรต้นละต้น แล้วสีแดงอ่ะ สีแดงคือต้นนี้ใช่ไหมครับ อันนี้หนูขายยังไง ถาดละ40พี่เอาสีแดงถาดหนึ่งแล้วก็เอาสีเหลืองถาดหนึ่งอันนี้คือเนื้ออันนี้เหมือนมังคุดจริงๆนะ แต่มันจะมีความเปรี้ยวกว่าจะไม่เหมือนมังคุด สีม่วงๆตามต่อไป มีใครเคยกินหรือเปล่า หนูบอกว่ามันเป็นยาได้ด้วยป่ะบ้านถ้าเป็นยาพร้อม
ว้าว
รักษาโรคมะเร็ง
80 บาท100ไม่ต้องทอนขอบคุณครับขายดีๆนะครับ มังคุดป่า